สวัสดีค่ะเพื่อนๆ PaPle Story วันนี้นะคะ ก็พามาชมสถานที่ต่างๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าเปิ้ลนะคะ อยากจะมาแนะนำสถานที่สำหรับการสักการะองค์มหาเทพต่างๆนะคะ มีมากมายเลยในบริเวณนี้ค่ะ คือที่ศิวาลัยสถานนะคะ สักการะองค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอพรให้ชีวิตรุ่งเรืองนะคะ รุ่งโรจน์พ้นจากเหตุเภทภัยต่างๆ ณ ศิวาลัยสถานค่ะ ณ บริเวณโรงแรมเดอะบาซาร์สี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณสี่แยกรัชดาลาดพร้าวนั่นเองค่ะ ถ่ายจากสะพานลอยที่ป้าเปิ้ลเดินข้ามมานะคะ วันนี้ป้าเปิ้ลก็ได้ไปทำงานแถวลาดพร้าว ยี่สิบสาม นะคะ ถ่ายโฆษณาเสร็จปุ๊บ ก็ผ่านมาที่สี่แยกรัชดาลาดพร้าว มาเห็นศิวาลัยสถาน ซึ่งป้าเปิ้ลเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีได้เข้ามาสักการะองค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายทำคลิปนี้ส่งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะ ณ บริเวณนี้นะคะ จากมุมสูงนะคะ ก็จะเห็นองค์เทพต่างๆประดิษฐานอยู่มากมายเลยค่ะ ดูบริเวณนะคะ เพื่อเป็นไอเดียแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้มาชมบารมี แล้วก็องค์เทพต่างๆที่สวยงามค่ะ ได้มาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะเพื่อนๆ ดูสถานที่สิคะ สะอาดสวยงามค่ะ แล้วก็เดินทางมาก็สะดวกด้วยนะคะ มีศาลาเล็กๆของศิวาลัยสถานนะคะ เพื่อที่เราได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นำกลับไปบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์เทพราหูทรงครุฑรมเทวะโพธิสัตว์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นองค์พระศิวะนาฏราชสีทองสวยงามค่ะ ณ บริเวณโรงแรมเดอะบาซาร์รัชดาภิเษกนะคะ เห็นไหมคะองค์เทพศิวนาฏราช ปางนี้สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ อยากให้ได้มาเห็นองค์จริงนะคะ และก็ได้มากราบสักการะ นี่ก็จะเป็นถนนลาดพร้าวค่ะ ก็เป็นบริเวณสี่แยกลาดพร้าวนะคะ ใครเดินทางสะดวกโดยรถยนต์ก็มาเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาจอดรถได้ที่โรงแรมนะคะ หรือจะไปจอดที่บริเวณรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็น่าจะได้นะคะ นี่ป้าเปิ้ลก็เดินลงสะพานลอยลงมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะเดินเข้าไปที่บริเวณศิวาลัยสถานค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนสนุกหน้าโรงแรมด้วยนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสดีได้มาสักการะ เด็กๆก็ได้มาเล่นสวนสนุกด้วยค่ะ เราก็เดินผ่านบริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะคะ บริเวณด้านหน้า นี่ค่ะ เขาเขียนว่าสวนลุมไนท์บาซาร์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโรงแรมเดอะบาร์รัชดาภิเษก เดินผ่านหน้าบริเวณโรงแรมด้านหน้านะคะ ฝั่งทางซ้ายก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ สถานีลาดพร้าวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ เดินลงสะพานลอยมาแล้ว หรือว่าขับรถก็ขับรถเข้ามาจอดในบริเวณโรงแรมได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณที่อีกทางหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเดินทางมาได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นทางออกนะคะ ลาดพร้าว ยี่สิบหก ทางออกที่หนึ่งค่ะ จากสถานี เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวค่ะ นะคะ เรานั่งมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ มาลงที่สถานีลาดพร้าว แล้วเราก็ออกที่ทางออกที่หนึ่งนะคะ บริเวณซอยลาดพร้าว ยี่สิบหก ค่ะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นบริเวณทางออกนะคะ ป้าเปิ้ลก็เดินออกไปให้ดูกันเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ อ่า เราจะค่อยๆเดินมาแล้วก็มาขึ้นสะพานบันไดเลื่อนนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ สะดวกมากๆนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็มาศิวาลัยสถานได้ด้วยสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เลยค่ะ นะคะ หรือใครจะมาต่อด้วยทางใดก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาออก เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะ ประตูทางออกที่หนึ่ง ลาดพร้าว ยี่สิบหก ได้เลยค่ะ สะดวกมาก เดินไปนิดเดียวก็จะถึงโรงแรมบาซาร์รัชนารัชดาภิเษก แล้วก็ถึงศิวาลัยสถานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นบริเวณทางออกแล้วนะคะ สถานี เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวค่ะ นี่ก็คือเป็นบริเวณด้านหน้าของสถานีนะคะ เดินลงบันไดมาเราก็เดินเลี้ยวเข้าไปที่ศิวาลัยสถานได้เลยค่ะ สะดวกมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า เอ็ม อาร์ ที สถานีลาดพร้าวนะคะ เรามาเดินเข้าไปที่ศิวาลัยสถานกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บริเวณด้านหน้ากว้างขวางค่ะ ขับรถเข้าไปจอดที่โรงแรมได้นะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวมานี่ก็จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดได้นะคะ ก็จอดอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้ามารถยนต์เนี่ยก็น่าจะจอดที่โรงแรมนะคะ นี่ป้าเปิ้ลก็พามาให้เห็นบริเวณด้านหน้าของศิวาลัยสถานนะคะ ช่วงนี้ไม่มีจัดนิทรรศการหรือเทศกาลอะไรนะคะ ก็จะโล่งๆนะคะ กว้างๆค่ะ มาช่วงเย็นก็สะดวก ช่วงเช้าก็สะดวกนะคะ แดดก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ แต่วันที่ป้าเปิ้ลมานี่นะคะ ช่วงเที่ยงกันเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ ไหนๆมาแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านก็แวะกราบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กราบสักการะองค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์ ขอพรให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ เพื่อนๆ พ้นจากเหตุเภทภัยต่างๆนะ ศิวาลัยสถานโรงแรมเดอะบาซาร์สี่แยกรัชดาลาดพร้าวค่ะ ก็จะมีองค์พระศิวนาฏราชนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าองค์สีทองตั้งตระหง่านนั้นเลยนะคะ องค์พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ องค์ องค์พระพรหมนะคะ แล้วก็องค์เทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ แล้วก็พระพิฆเนศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณซุ้มที่เราสามารถบูชานะคะ ของเครื่องสักการะค่ะ ด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับองค์เทพนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ สักการะองค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์ ขอพรให้ชีวิตรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ พ้นจากเหตุเภทภัยต่างๆ ณ ศิวาลัยสถานโรงแรมเดอะบาซาร์ สี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะคะ องค์เทพสีทองสักการะพระองค์ศิวนาฏราชค่ะ รายละเอียดเพื่อนๆก็มาอ่านได้เลยนะคะ ที่ศิวาลัยสถานค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาสักการะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสักการะองค์พระนารายณ์ทรงครุฑค่ะเพื่อนๆ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ จะเป็นองค์ครุฑแดงๆ แล้วก็มีพระนารายณ์นะคะ ทรงครุฑอยู่ แล้วก็จะมีสักการะองค์พระพรหมทางด้านซ้ายนะคะ เห็นไหมคะ องค์พระพรหมนะคะ แล้วก็สักการะเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์นะคะ จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ที่เพื่อนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ สวยงามนะคะ มาสักการะแล้วก็มาถ่ายรูปเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ เราก็มาชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ที่ป้าเปิ้ลกำลังเดินขึ้นไปนี้นะคะ ก็จะเป็น พระพรหมค่ะเพื่อนๆ เป็นพระพรหมนะคะ เขาก็จะมีคำให้เรา สักการะบูชาด้วยนะคะเพื่อนๆ องค์พระพรหมค่ะ ก็จะมีคาถาบูชาพระพรหมนะคะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถากันเลยค่ะ สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ประดิษฐานองค์ใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็น องค์พระศิวนาฏราชค่ะ เป็นปางที่สวยงามนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น คาถาบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑ ประทับพระราหูค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็มาสักการะได้ค่ะ มีคำถวายสักการะบูชาด้วยนะคะ พระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น คาถาบูชาพระศิวะ นาฏราชนะคะ สวยงามค่ะ ปางนี้นะคะ ตั้งตระหง่านสีทองค่ะ ศิวะนาฏราชค่ะ เราก็ชมบรรยากาศไปแล้วนะคะ อันนี้ป้าเปิ้ลก็กำลังที่จะไปบูชา องค์พระราหูนะคะ องค์เทพราหูทรงครุฑ บรมเทวโพธิสัตว์ค่ะ ก็จะเป็นของดำ สิบสอง อย่างนะคะ ที่ทางเทวสถานจัดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวป้าเปิ้ลก็จะกล่าวคำบูชาณตรงนี้ค่ะ
เอกจักขุ นาลิเกลาสุริยปภาราหูคาหาตัสสัตตะรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทาเอกจักขุนาลิเกลาจันทรปภาราหูคาหาสัตตะรัตนะสัมปันโน มณีโชติระโสยถาสุวรรณโน รัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทา ข้าพเจ้า ภคนันท์ ธัญจิระขอบูชาสักการะเทพอสุรินทราหูบรมโพธิสัตว์ด้วยดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องบวงสรวงบูชาสักการะ สิบสอง ประการตามกำลังแห่งเทพอสุรินทราหูบรมโพธิสัตว์ ขอท่านจงรับซึ่งการบูชาสักการะและการถวายเครื่องสังเวยนี้ ด้วยอำนาจ ของพระรัตนตรัย ข้าแต่พระอสุรินทราหูบรมโพธิสัตว์ ขอท่านโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า นางภคนันท์ธัญจิระมีชีวิตที่ มั่นในบุญศีลภาวนาและกุศลทั้งปวง บังเกิดปัญญาเป็นเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบ การงานรุ่งเรือง ก้าวหน้า ผู้บังคับบัญชาเมตตาบริวารเกื้อกูล ทำกิจการการค้ามีกำไร หากรับราชการขอเจริญด้วยยศเกียรติเดช อำนาจบารมี มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีความรักสมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาสมณะชีพราหมณ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงโชคชะตาจากร้ายกลายเป็นดี พ้นจากโพยภัยภัยพิบัติ พ้นจาก ราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย ทุพพิกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ พ้นจากคุณไสยอวิชชายาพิษมนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย ขอบารมีองค์พระ องค์เทพพระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว์ ที่ข้าพเจ้าบูชาสักการะแล้วนี้ จงคุ้มครองประทานพรพิทักษ์รักษาข้าพเจ้าและครอบครัวให้สิ่งที่ได้อธิษฐานจงสำเร็จสัมฤทธิ์ผลตั้งแต่บัดนี้ไปด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปป้าเปิ้ลก็จะพามาอีกบริเวณหนึ่งนะคะ ด้านข้างของศิวาลัยสถานค่ะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบสักการะนะคะ เดินขึ้นบันไดไปเลยค่ะ ป้าเปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น องค์ กรมหลวงชุมพรนะคะ หรือเสด็จเตี่ยที่เราพวกเรา เรียกขานกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศค่ะ นะคะ นี่ค่ะ องค์เสด็จเตี่ยนะคะ กรมหลวงชุมพรค่ะ ก็จะมีคำคาถาบูชาเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ ให้เราได้กล่าวสักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ก็สวยงามนะคะ สีทอง สวยงามค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ก็จะมีคำกล่าวบูชาพระพิฆเนศไว้ให้ให้เราได้สักการะเช่นเดียวกันค่ะ สวยงามนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็กล่าวคำบูชากันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นองค์พระพรหมนะคะ สวยงามมากค่ะ กล่าวสักการะบูชาแล้วก็ขอพรกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคาถาบูชาพระพรหมค่ะ ตั้งนะโมสามจบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กล่าวคาถาบูชากันเลยค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นองค์ราหูค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคำกล่าวสักการะด้วยนะคะ องค์พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ แล้วก็มีพระราหูอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ คาถาบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑประดับประทับพระราหูค่ะ ต่อไปก็เป็นองค์เสด็จพ่อรอห้านะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีคาถาบูชาพระปิยมหาราชหรือเสด็จพ่อรอห้าของเราด้วยนะคะ ทริปหน้าป้าเปิ้ลจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ ก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ป้าเปิ้ล Story ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปสถานที่ต่างๆอีกมากมายค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ